5 เหตุผลที่ชาวฝรั่งเศสหุ่นดีสุดๆ แม้ชอบทานครัวซองมากๆเลยครับ
One, two, three, come on!
สวัสดีครับ ผมหมอท็อปนะครับ และนี่คือ Doctor Top Channel ครับ รายการสุขภาพที่ทั้งสนุกและมีสาระครับ วันนี้ครับเราจะมาคุยกันเรื่องของการฟิตหุ่นครับทำไมชาวฝรั่งเศสนะครับ 5 เหตุผลที่ชาวฝรั่งเศสหุ่นดีสุดๆ แม้ชอบทานครัวซองมากๆเลยครับ ผมบอกเลยครับว่าถ้าคนไทยทราบ 5 สาเหตุนี้นะครับ ก็สามารถที่จะหุ่นดีเหมือนชาวฝรั่งเศสได้นั่นเองครับ โอเคครับ ก่อนไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งขอบคุณครับสำหรับท่านที่มีเวลาน้อยผมขออนุญาตให้กระโดดไปที่ 3 นาทีสุดท้ายครับ ผมสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ส่วนท่านที่มีเวลาเราไปลุยพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับเรื่องของหุ่นดีนะฮะมันก็เป็นเรื่องคลาสสิกเช่นเดิมนะครับ ทุกคนอยากหุ่นดี ทุกคนอยากสวยอยากหล่ออยากนู่นอยากนี่นะครับ แต่ก็มักพบว่าผิดหวังนะครับ คน 90% มักจะทำไม่ได้ แต่แปลกใจแฮะ คนฝรั่งเศสนะครับ คนฝรั่งเศสพื้นเมืองโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ หุ่นดีชัดเจน ไม่ว่าจะเทียบกับชาวอิตาลีชาวยุโรป หรือว่าชาวอเมริกัน หรือแม้แต่เทียบกับชาวเอเชียก็ตาม ชาวฝรั่งเศสถือว่ามีเปอร์เซ็นต์ของคนหุ่นดีสูงกว่าอย่างชัดเจนครับ และชาวฝรั่งเศสเนี่ยก็ชอบกินครัวซองมากๆเลยใช่ไหมครับ พวกเราก็ชอบกินครัวซองใช่ไหมผมก็ชอบทานเหมือนกันนะฮะ แต่ทำไมเขาไม่อ้วนครับ สาเหตุข้อที่1ครับ นั่นก็คือชาวฝรั่งเศสครับ ทานเนยแท้นะครับ มากกว่าคนทั่วไป4 เท่าครับ เฮ้ยฟังแล้วแบบเฮ้ยอึ้งเลยแบบเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไง เราเคยได้ยินมาว่าการทานไขมันจะยิ่งทำให้อ้วน ต้องทานอาหาร low fat เยอะๆสิ แล้วทานแป้งเข้าไปทดแทนสิ มันถึงจะผอม แต่เราก็ทำกันมา 50 ปีแล้วนี่ครับ มันก็ไม่เห็นจะผอม มีแต่คนอ้วนมากขึ้นเนี่ยแหละครับ อเมริกันเนี่ยแหละครับ ชอบแนะนำนะครับ ให้ทานแป้งเยอะๆ แล้วทานไขมันน้อยๆ แต่ชาวอเมริกันนะครับเป็นกลุ่มคนที่อ้วนที่สุดในโลกครับ และชาวไทยก็ไม่น้อยหน้า เพราะชาวไทยของเรานะครับ ก็ชอบทานตามชาวอเมริกันนั่นเองนะครับ อันนี้คือ key เลยนะครับ คืออย่างนี้ครับ เนยเนี่ยนะครับ เป็นไขมันจากธรรมชาติที่ดีมากๆ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ร่างกายนะครับได้ไขมันดีจากธรรมชาตินะครับ เข้าไปในอัตราส่วนที่เหมาะสม ก็คือค่อนข้างสูงเลยแหละนะครับ แบบ ketogenic diet หรือ low carb diet ที่ให้คนทานไขมันดีเนี่ยประมาณ 60-70% ต่อวัน และเป็นโปรตีนประมาณสัก 20-25% ส่วนคาร์โบไฮเดรตประมาณ 5-10% นะครับ แบบนี้ครับร่างกายจะเผาผลาญไขมันได้ดีมาก เพราะร่างกายได้รับไขมันดีเข้าไป ร่างกายเรียนรู้ที่จะเผาไขมัน เพราะฉะนั้นเวลามีไขมันสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นตับ ไม่ว่าจะเป็นรอบเอว ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือด ร่างกาย สามารถที่จะเผาไขมันแบบนี้ทิ้งไปได้ครับแต่ถ้าร่างกายเราเนี่ยเผาไขมันไม่เป็นเพราะเราทานแต่น้ำตาลทานแต่คาร์โบไฮเดรตทานแต่แป้งแบบนี้ครับไขมันเข้ามาครับเขาก็จะเก็บตามส่วนต่างๆร่างกายเราก็เผาไม่ได้และที่น่ากลัวไปกว่านั้นครับพวกแป้งพวกน้ำตาลเนี่ยนะครับถ้าเราทานเยอะจนเกินไปแล้วเราออกกำลังกายไม่ถึงซึ่งผมบอกเลยครับคนส่วนใหญ่เนี่ยถ้าไม่ใช่ fitness trainer ทั้งหลายเนี่ยนะครับมันก็ออกไม่ถึงทั้งนั้นแหละครับน้อยมากครับที่จะออกถึงเอาผมว่าสัก 10% แบบนี้ครับโอกาสอ้วนสูงมากๆนะครับเพราะฉะนั้นแล้วต้องระมัดระวังเพราะว่าแป้งกับน้ำตาลที่เหลืออยู่แล้วเผาผลาญไม่หมดเขาจะเก็บเป็นไขมันรอบเอวของท่านนั่นเองครับคราวนี้มาดูสาเหตุข้อที่2ครับที่ชาวฝรั่งเศสเขาหุ่นดีนะครับแล้วเราจะหุ่นดีตามกับเขาไปบ้างนะครับนั่นก็คือชาวฝรั่งเศสนะครับนิยมทานไขมันที่มาจากสัตว์มากกว่ามาจากพืชครับหมายความว่ายังไงครับไขมันที่มาจากสัตว์เนี่ยก็คือพวกไขมันธรรมชาติแหละครับไม่ว่าจะเป็นไขมันเนื้อไขมันหมูไขมันแกะไขมันปลานะครับชาวฝรั่งเศสนิยมทานนะครับนิยมทานแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ไขมันจากพืชเช่นน้ำมันปาล์มพวกนี้นะครับชาวฝรั่งเศสไม่นิยมทานจะมีไขมันจากพืชที่ยกเว้นนะครับที่ชาวฝรั่งเศสชอบทานนะครับเช่นน้ำมันมะกอกนะครับน้ำมันอะโวคาโดถ้าเป็นชาวไทยอาจจะเป็นน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นอย่างนี้เป็นข้อยกเว้นว่าสามารถทานได้เป็นไขมันจากธรรมชาติที่ดีนั่นเองครับแต่ก็ต้องอยู่ในระดับเหมาะสมไม่มากจนเกินไป แต่ถ้าเป็นน้ำมันปาล์มที่เราเห็นเวลาเราไปเที่ยวตลาดนัดแล้วทอดของร้อนๆนะครับ deep fry พวกนั้นนะฮะคือทอดแบบกรอบเลยไม่ว่าจะเป็นเฟรนช์ฟรายไม่ว่าจะเป็นไก่ทอดกรอบนะครับแบบนี้ชาวฝรั่งเศสเขาไม่ค่อยทานกันนะครับเขาจะทานเนื้อย่างนะครับแกะย่างนะครับปลาย่างนะครับแบบนี้นะครับก็จะทำให้ร่างกายของเราได้รับไขมันดีนะครับไม่ใช่เป็นไขมันที่ผ่านการปรุงแต่งต่างๆแบบนี้ครับร่างกายเผาผลาญไขมันสุดยอดมากนะครับดีสุดๆนะครับดีสุดๆจริงๆนะครับมาต่อกันที่ข้อที่3ครับนั่นก็คือชาวฝรั่งเศสนะครับเน้นทานอาหารที่เป็น traditional food มากกว่า processed food traditional food หมายความว่าอะไรก็คืออาหารที่มีลักษณะใกล้เคียงธรรมชาติมีความเป็นพื้นเมืองมีความไม่ปรุงแต่งก็เช่นเนื้อย่างนะครับหรือว่าจะเป็นพวกปลาย่างนะครับปลาเผาอะไรพวกนี้นะครับคือดูแล้วรู้เรื่องอะว่ามันคืออาหารอะไรไม่ใช่อาหาร process แบบแฮมเบอร์เกอร์เอยหรือว่าอาหารกล่องพวกนี้นะครับชาวฝรั่งเศสไม่ชอบทานนะครับชาวฝรั่งเศสชอบทานอาหารที่สดอาหารที่ใหม่ไม่ว่าจะเป็นสลัดผักผัดผักกับน้ำมันมะกอกนะครับหรือว่าพวกเนื้อย่างปลาย่างแกะย่างอย่างนี้ฝรั่งเศสชอบทานนะครับแบบนี้ครับถ้าเรารู้อย่างนี้เป็นไงฮะเราทำตามเราก็ผอมเหมือนกันครับมาต่อกันครับเหตุผลข้อที่4ครับที่ชาวฝรั่งเศสเนี่ยชอบกินครัวซองแล้วไม่อ้วนนะครับ นั่นก็คือชาวฝรั่งเศสไม่กินจุบกินจิบครับ ชาวฝรั่งเศสเนี่ยฮะจะกินอาหารเป็นมื้อๆนะครับ บางคนก็ 2 มื้อนะครับ บางคนก็อาจจะเป็นมื้อเดียวที่เรียกว่า OMAD หรือบางคนก็อาจจะเป็น 3 มื้อ แต่เขาจะไม่กิน 4 มื้อ 5 มื้อ 6 มื้อ 7 มื้อนะครับ บางคนเถียงบอกว่า เอ้ย ไปเที่ยวฝรั่งเศสมาหมอ เจอคนเขากินตลอดเวลาที่กินน่ะนักท่องเที่ยวครับ นักท่องเที่ยวกินตลอดเวลาจริงๆครับ แต่ชาวฝรั่งเศสแบบโดยเนื้อแท้แล้วนะครับเขาก็กินเป็นมื้อๆนั่นแหละครับ โดยส่วนใหญ่จะกินสัก 2-3 มื้อนะครับ ไม่กินหรอกครับ 4-5 มื้อ การไม่กินจุบกินจิบเนี่ยอินซูลินในร่างกายจะไม่โดนกระตุ้นครับ เมื่อไม่โดนกระตุ้นนะครับ ร่างกายของเรานะครับ ก็จะดีก็จะแข็งแรง มีโอกาสที่จะอ้วนต่ำกว่าคนที่มีปัญหาเรื่องการดื้ออินซูลิน และก็เสี่ยงเบาหวานลดลงอย่างชัดเจนนะครับ นี่ก็คือสไตล์ของ Ketogenic Diet แล้วก็การใช้ Intermittent Fasting เข้าร่วมนั่นเองนะครับ ก็คือการทานสลับหยุดทานนะครับ ถ้าเกิดท่านทานแบบถี่มาก ทานแบบบ่อยมากเนี่ย มันจะไม่มีภาวะที่เป็น intermittent fasting แบบนี้ร่างกายของเราเนี่ยจะไม่ดีสุขภาพจะไม่ดีเลยครับ โอเคครับ มาต่อกันที่สาเหตุข้อที่ 5 ครับ นั่นก็คือเรื่องของ daily activity หรือการเคลื่อนไหวประจำวันนั่นเองครับ ตอนช่วงที่ผมไปเที่ยวที่ฝรั่งเศสมานะครับช่วงนั้นผมไปสักประมาณสักเกือบเกือบเดือนนะครับ คือโดยส่วนใหญ่แล้วนะครับ จะไปไหนมาไหนเนี่ยต้องใช้การเดินเป็นหลัก แล้วตึกที่อยู่ส่วนใหญ่เนี่ยจะตึกเขาจะเตี้ยๆครับ3ชั้น 4 ชั้นนะครับ ไม่ค่อยมีลิฟต์ครับ เพราะฉะนั้นแล้วไม่ว่าจะเป็นการเดินขึ้นบันได การเดินลงบันได การเดินไปเที่ยวนะครับ เอาแค่เดินรอบประตูชัยเนี่ยแหละครับ ก็หอบแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วชาวฝรั่งเศสเนี่ยจึงมีอัตราการเดินเนี่ยเยอะกว่าคนทั่วไปนะครับ ง่ายๆว่าเอาเฉลี่ยคร่าวๆแล้วกัน น่าจะเกิน 19,000 ต่อวัน ซึ่งถือว่ายอดเยี่ยมเลย มันเทียบได้กับการวิ่งอย่างน้อยเนี่ยครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาทีเลยครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็เปรียบเทียบได้กับการที่เราออกกำลังกายทุกๆวัน โดยการวิ่ง 30-45 นาที เป็นไงครับ แล้วแบบนี้เขาจะไม่ผอมได้ยังไง เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านที่ไม่มีเวลาออกกำลังกายนะครับ ท่านเพียงแค่เดินให้เหมือนชาวฝรั่งเศสนะครับ ท่านไม่ต้องไปเสียเงินไปยิม ไม่ต้องไปจ้างเทรนเนอร์อะไร ถ้าท่านไม่ได้อยากแบบมีกล้ามใหญ่มากมายนะครับ ผมบอกเลยท่านก็สำเร็จได้เหมือนกันครับ คราวนี้ครับผมขออนุญาตสรุปนะครับ 5 เหตุผลที่คนฝรั่งเศสหุ่นดีมากๆ แม้ชอบทานครัวซองครับ ถ้าใครชอบทานครัวซองผมว่าคลิปนี้มีประโยชน์แบบสุดๆครับ ผมบอกเลยครับว่าชาวฝรั่งเศสเนี่ยถ้าเทียบของเรื่องของความหุ่นดีแล้วเนี่ยนะครับ ถือว่าในละแวกยุโรปเนี่ยเขาหุ่นดีสุดเลยนะครับ และในปัจจุบันเนี่ยถ้าเทียบกับชาวไทยเขาก็หุ่นดีกว่าครับ <laughs> บอกอย่างนี้เลยครับ ชาวไทยนี่ถือว่าตอนนี้อ้วนมากๆ เพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนะครับ ใครผอมผมไม่ได้ว่านะ <laughs> แต่ใครอ้วนเนี่ยก็ต้องระมัดระวังเพราะโรคจะถามหาเยอะมากนะครับ คราวนี้มาดูเหตุผลกันครับ เหตุผลข้อที่ 1 นั่นคือชาวฝรั่งเศสทานเนยมากกว่าคนทั่วไปถึง 4 เท่า บางคนบอกเฮ้ยงงอ่ะทานเนยมันก็ต้องอ้วนดิบอกแล้วครับมันเป็นความเชื่อที่เก่าเมื่อ 50 ปีก่อนแล้วครับที่บอกว่าการทานไขมันเยอะๆทำให้อ้วนครับ ผมใช้คำนี้เลยครับการทานไขมันดีนะครับในอัตราส่วนที่มากพอจะทำให้ท่านยิ่งเผาผลาญไขมันได้ยอดเยี่ยมนะครับจะทำให้ร่างกายท่านยอดเยี่ยมนะครับมีเขาเรียกว่า มีเมตาบอลิซึมที่ดีมากๆนะครับแล้วก็เสี่ยงเป็นโรคเบาหวานเสี่ยงเป็นโรคอย่างอื่นต่ำมากๆเพราะท่านจะทานคาร์โบไฮเดรตต่ำลง นะครับหลักการก็คือการทานไขมันดีให้สูงขึ้นการทานคาร์โบไฮเดรตให้ลดลงการทานโปรตีนให้พอดีแบบ ketogenic diet หรือ low carb diet ร่วมกับการทำ intermittent fasting นี่แหละครับจะทำให้ท่านหุ่นดีได้โดยง่ายและชาวฝรั่งเศสเขาทำแบบนี้เป็นนิสัยนั่นเองครับโอเคครับมาต่อกันที่ข้อที่2ครับนั่นคือชาวฝรั่งเศสนิยมทานไขมันจากสัตว์มากกว่าจากพืชหมายความว่าอะไรครับไขมันจากสัตว์ส่วนใหญ่จะต้องเป็นไขมันธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นมันเนื้อมันหมูมันแกะหนังไก่หรืออะไรก็ตามหรือว่าจะเป็นมันของปลาก็ตามนะครับชาวฝรั่งเศสนิยมบริโภคนะครับแต่จะไม่นิยมบริโภคพวก ไขมันจากพืชเช่นน้ำมันปาล์มเป็นต้นนะครับแต่น้ำมันจากพืชบางตัวก็ถือว่าดีมากๆและทานได้นั่นก็คือน้ำมันมะกอกน้ำมันอะโวคาโดน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นแบบนี้ก็ทานได้เช่นกันและชาวฝรั่งเศสจะมีน้ำมันมะกอกอยู่ติดบ้านทุกบ้านเพื่อใช้ไว้ราดสลัดหรือไว้ใช้เพื่อการผัดผักนั่นเองครับ มาต่อกันที่สาเหตุข้อที่3ครับนั่นก็คือชาวฝรั่งเศสนะครับชอบที่จะทาน traditional food ครับมากกว่านะครับ processed food ก็คือทานอาหารที่มีลักษณะเป็นธรรมชาติเป็นพื้นเมืองมากกว่าอาหารปรุงแต่งอาหารใส่กล่องครับอาหารที่มาจากธรรมชาตินะครับมักจะมีไขมันจากธรรมชาติโปรตีนจากธรรมชาติและคาร์โบไฮเดรตชั้นดีจากธรรมชาติซึ่งแตกต่างจาก processed food หรืออาหารกล่องเช่นพวกกลุ่มแฮมเบอร์เกอร์อะไรพวกนี้เป็นต้นนะครับแบบนี้จะดีมากๆต่อสุขภาพและจะไม่ทำให้เราอ้วนนั่นเองครับมาต่อกันที่สาเหตุข้อที่4ครับนั่นคือชาวฝรั่งเศสไม่กินจุบกินจิบครับบางคนบอกเฮ้ยไปเที่ยวฝรั่งเศสมาคนกินจุบกินจิบเยอะมากเลยนั่นไม่ใช่ชาวฝรั่งเศสโดยแท้ครับนั่นเป็นนักท่องเที่ยวครับที่กินเยอะๆชาวฝรั่งเศสโดยส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะกินแค่2มื้อนะครับมื้อเช้าอาจจะรวมกับมื้อเที่ยงแล้วเขาก็จะกินมื้อเย็นอีกทีหนึ่งนะครับแบบนี้เหมือนการทำ intermittent fasting เลยครับเขาทำแบบนี้กันจนเป็นนิสัยครับเป็นเรื่องแบบ สบายๆ ตอนเช้าเขาอาจจะดื่มกาแฟดำสักแก้วซึ่งมันโอเคแล้วนะครับ แล้วพอตอน 11 โมงเขาก็ทานอาหารรวบมื้อไปเลยเช้ากับเที่ยงนะครับ แล้วตอนเย็นเขาก็ทานอาหารอีกทีหนึ่งนะครับ แบบนี้ก็คือการทำ intermittent fasting อาจจะเป็น 14 10 หรือ 16 8 นะครับ ก็ผอมได้โดยแบบเขาเรียกว่าไม่ต้องคิดมากเลยฮะ ยังไงก็หุ่นดีครับแบบนี้ครับ มาต่อกันที่นะครับสาเหตุข้อที่ 5 ครับ นั่นคือเรื่องของ daily activity หรือการนะครับใช้งานร่างกายในภาวะประจำวันนะในชีวิตประจำวันเนี่ยนะครับ ถ้าเราเดินไปเดินมาเนี่ยนะครับเนี่ยเรียกว่า daily activity ชาวฝรั่งเศสถือว่าเดินเยอะมากๆนะครับ เฉลี่ยเนี่ยผมว่าเกิน 19,000 ต่อวันนะครับ เพราะว่าบ้านเมืองเขาเนี่ยใช้การเดินเป็นหลักนะครับ แถมในตึกเนี่ยก็ไม่ค่อยมีลิฟต์ครับ ผมไปอยู่มาสักประมาณสักเกือบเกือบเดือนนะครับไปเที่ยวนะครับ โอ้โห เดินจนน่องโป่งครับ แบบนี้ครับไม่มีวันอ้วนครับ การเดินมากกว่า 19,000 ต่อวันเนี่ยนะครับ เปรียบเทียบได้กับท่านออกกำลังกายครึ่งชั่วโมงถึง 45 นาที มันก็เหมือนออกกำลังกายทุกวันนั่นเองแหละครับ เพราะฉะนั้นใครอยากผอมเหมือนชาวฝรั่งเศสหุ่นดีเหมือนชาวฝรั่งเศส ลองดูครับ 5 อย่างนี้ไปลุยกันครับ ขอให้ท่านทุกคนมีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
นิวทริพรีมโปร 23 โปรตีนทดแทนสูตรครบถ้วน มีโปรตีนสูงถึง 23 กรัมต่อซอง มีใยอาหารพรีไบโอติก มีวิตามินและเกลือแร่ 24 ชนิด มีโอเมก้า 9 ไม่มีคอเลสเตอรอลและไขมันทรานส์ มี L-theanine เพิ่มความสดชื่น ผ่อนคลาย ที่สำคัญเราใส่ความรู้และจิตวิญญาณในการดูแลคนไข้ลงไป เพื่อให้คุณกลับมามีพลัง กลับมาสู้อีกครั้ง ด้วย นิวทริพรีมโปร 23 พร้อมเคียงข้างดูแลคุณในทุกช่วงเวลา